ไม่แดด จะได้ไม่ร้อน Big Cleaning Day หญ้ารกมาก เสาวรสก็ดก เสาวรสเราลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลย นี่ ลูกใหญ่ๆ ลูกดกดก ดกมากนะขอบอก นี่ กินคนเดียวนี่กินเข้าไปเนาะ <laughs> กินเข้าไป กินยังไงจะหมด กินไม่หมดเราก็แจก ดูสิ ดูมะละกอ มะละกอตอแหล <laughs> มะละกอตอแหล ต้นน้อยๆแน่ๆ